ไปมาเบิ่งบ้านซ่งแย้ซ่งแย้นะครับ โอ้บ้านซ่งแย้นี่งามอยู่เด้นี่ สวยแง่ ซ่งแย้ นี่นะครับบ้านซ่งแย้นะครับ โอ้เล็บดีๆตัวนี้ เล็บยาวดีๆให้ซ่งแย้ ซ่งแย้กิ่งไทยเจริญ จังหวัดยโสธรนะครับ บ้านซ่งแย้ บรรยากาศยามแลง ซ่งแย้